สวัสดีครับ วันนี้วัน 22 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 เป็นวันสารทจีน วันสารทจีนของทุกๆปีก็จะตรงกับวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 อันนี้ก็เวียนมาบรรจบครบอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ทำไมต้องเป็น 15 ค่ำเดือน 7 ทำไมต้องเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ก็เราจะมาดูกันว่าวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง สัมพันธ์กับ วันต่างๆในศาสนา พุทธศาสนาหรือว่า ทางจีนทางศาสนาคริสต์อย่างไร ก็ เรามาลองมาดู 4 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ อย่าง จะเห็นว่าวันพระใหญ่วันหรือวันสำคัญทางศาสนาของศาสนาพุทธเนี่ย จะตรงกับวัน 15 ค่ำอย่างเช่นวันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา เขาจะกำหนดไว้ให้เป็นวันขึ้น 15 ค่ำหรือวันพระจันทร์เต็มดวง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เห็นว่าตรงกับวันสารทจีน หรือไม่ก็วันพระไทยที่เดือนหนึ่งมีอยู่ 4 วัน ก็คือขึ้น 15 ค่ำ ขึ้น 8 ค่ำ แรม 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ เดือนหนึ่งมี 4 วัน ก็วันพระไทยกำหนดให้สัมพันธ์กับ พระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ครึ่งดวง เดือนดับ แล้วก็คืนแรมครึ่งดวง ทำไมถึงต้องกำหนดให้สัมพันธ์กับพระจันทร์ อีกข้อหนึ่งก็คือพิธีอาถรรพ์ พิธีกรรมทางศาสนา พิธีทางพราหมณ์ พิธีทางพุทธ พิธีกรรมทางศาสนาโบราณ หรือว่าศาสนาคริสต์ หรือพิธีกรรมทางจีน หรือว่า พิธีเข้มขลังต่างๆ เช่นก่อนจะออกรบ หรือว่าจะทำพิธีเกี่ยวกับมนตราเสน่หา เขาก็จะกำหนดให้ ตรงกับ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ หรือไม่ก็วันเดือนดับแรม 15 ค่ำ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้วแต่วัตถุประสงค์ของพิธีกรรมนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หรือเวลาเราอ่านนิยายเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า หรือดูภาพยนตร์ เขาก็กำหนดให้ ในนิยายพวกนี้ก็จะบอกว่าเมื่อมนุษย์หมาป่าเนี่ย เป็นมนุษย์อยู่ดีๆ เห็นพระจันทร์ก็กลายร่างเป็นหมาป่า ทำไมฤทธิ์ของพระจันทร์เต็มดวงถึงมีฤทธิ์กับร่างกายมนุษย์ หรือว่าสัตว์พวกนั้นอย่างนั้น แสดงให้เห็นว่า พระจันทร์เนี่ยมีผลกับชีวิตของเรา มีผลกับ รอบชีวิตของเรา อย่างปฏิทินที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เดือนหนึ่งมี 30 วัน ก็คือพระจันทร์ หมุนรอบโลกรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 29.5 วัน ก็คือ 30 วัน เขาเรียกปฏิทินทางจันทรคติ คราวนี้เราก็มาดูหน้าถัดไปนะครับ เราจะมาดูระบบของพระจันทร์ที่เกี่ยวกับโลก โลกเรา หมุนรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบใช้เวลา 365 วัน ในขณะเดียวกันพระจันทร์เนี่ยหมุนรอบโลก ก็ใช้เวลา 29.5 วัน หรือก็คือ 1 เดือน 30 วัน ก็เห็นว่ามีความสัมพันธ์กัน คราวนี้พระจันทร์เนี่ย ใน 1 เดือนก็จะเคลื่อนไหวไป รอบๆโลก จะเคลื่อนไหวไปรอบๆโลก ในแต่ละวันที่เคลื่อนไหวเนี่ย ก็จะกระทำพฤติกรรมต่างๆกัน ก็คือยังจะมีแสงที่ไม่เท่ากัน วันเต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงแสงก็จะส่งมาโลกมาก มุมที่กระทำต่อโลกก็เป็นอีกมุมหนึ่ง แรงดึงดูดน้ำขึ้นน้ำลงก็ไม่เท่ากัน ก็คือ พระจันทร์ที่เราเห็นในแต่ละวันจะเห็นว่าพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์ก็จะดวงใหญ่ แล้วก็พระจันทร์ก็ค่อยๆเล็กลง จนดับไป ในแต่ละวันที่พระจันทร์ปรากฏกับเราเนี่ย ก็จะส่งผลอิทธิพลต่อโลก ต่อคนบนโลก ต่อน้ำ ต่ออากาศไม่เท่ากัน อันนี้เรียกว่าเป็นอิทธิพลต่อพระจันทร์ที่มีกับโลก อันนี้มันก็จะมีอยู่2แบบ 2แบบก็คือเป็นวันสำคัญที่เขากำหนดมา ก็อย่าง full moon กับ new moon full moon คือ วันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำ ภาษาสันสกฤตเรียกว่าปูรณมี แล้วก็ new moon อันนี้เป็นเดือนดับ ก็คือแรม 15 ค่ำ ภาษาสันสกฤตเรียกว่าอมาวสี ทั้งสองอย่างเรามาดูภาพแรก ภาพแรก พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เนี่ยก็คือจะอยู่ ในทิศทางที่ส่องแสงมาเต็มที่กับโลก จะเห็นว่าพระจันทร์ โลกแล้วก็ดวงอาทิตย์ อันนี้โลกจะอยู่วันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยโลกจะอยู่ระหว่างพระจันทร์กับดวงอาทิตย์ ก็คือไม่มีอะไรมาขวางกั้น แสงจากพระจันทร์เนี่ยจะส่งมายังโลกเต็มที่ จะเห็นว่าพระจันทร์กับดวงอาทิตย์จะทำมุมกัน 180 องศา อันนี้เขาเรียกว่า full moon full moon อันนี้ถ้าเราออกไปด้านนอกเราก็จะเห็นพระจันทร์ส่องแสงมาเต็มที่ เห็นพระจันทร์เต็มดวง เห็นพระจันทร์สว่างเต็มดวง แต่จริงๆแล้วนะครับ พระจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่ไม่มีแสง แสงจากจันทร์ที่เราเห็นสว่างส่องมายังโลกเนี่ยจริงๆเป็นแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแสงสีฟ้าสะท้อนมาที่พระจันทร์ แล้วพระจันทร์เนี่ยเป็นเหมือนกระจกเงารับส่องลงมายังโลก วันนี้เราถึงจะเห็นแสงพระจันทร์เต็มดวง คราวนี้ก็มาดูในทางตรงกันข้ามมั่ง New Moon New Moon เนี่ยพระจันทร์มันก็จะ อีกพอเวลาผ่านไป 15 วัน พระจันทร์ก็จะเคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ จนมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ อันนี้เขาเรียกว่า New Moon เดือนดับอันเนี้ยเราจะไม่เห็นพระจันทร์แล้วจะเห็นว่าเรามนุษย์เราเนี่ยกรุงเทพอย่างตอนนี้ก็คือรูปคนที่อยู่ตรงนี้ครับ รูปคนที่อยู่ตรงนี้มองไปที่ท้องฟ้าจะไม่เห็นพระจันทร์แล้วเพราะพระจันทร์เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ พระจันทร์เคลื่อนมาอยู่หลบอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ เมื่อพระจันทร์โคจรไปตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะมองไม่เห็นพระจันทร์เลยเพราะว่า พระจันทร์เนี่ยจะทำมุมทับกันกับดวงอาทิตย์เรียกว่า0 องศาก็คือจะมองไม่เห็นพระจันทร์เป็นคืนเดือนดับเป็นคืนแรม15 ค่ำ อย่างเงี้ยคราวนี้มันก็มีฟูลมูนกับนิวมูน แน่นอนมันเป็นในทางทิศทางตรงกันข้ามกัน ฟูลมูนเนี่ยเป็นหยาง ก็คือเป็นฟูลมูนเป็นหยางก็คือเป็นในด้านบวก ในไม่ใช่ ฟูลมูนเนี่ยเป็นหยินก็คือเป็นในด้านลบถ้าตามหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นหยินคือเป็นในด้านลบนิวมูนเนี่ยก็เป็นหยางเป็นในด้านบวกก็คือเป็นในทิศทางตรงกันข้าม อันนี้มันแตกต่างกันยังไงมันจะแตกต่างกันก็ พระจันทร์ที่กระทำแรงของพระจันทร์ที่กระทำกับโลกก็คือแสงก็จะต่างกันมุมก็จะต่างกันแรงดึงดูดก็จะต่างกัน ปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวง กับเดือนดับ โลกเราในตอนนั้นก็จะเกิดสภาวะการที่ต่างกัน มองไม่เห็นพระจันทร์กับเห็นพระจันทร์แรงดึงดูดน้ำขึ้นน้ำลง ระบบน้ำพระจันทร์เนี่ยเขาว่าคือน้ำระบบน้ำในร่างกายมนุษย์ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคนละแบบกัน ก็จะคราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าพระจันทร์เนี่ยมีผลต่อ สรรพสิ่งต่างๆในโลกทั้งแสงทั้งมุมทั้งแรงดึงดูด ในศาสนาหรือว่าลัทธิพิธีกรรมต่างๆในสมัยโบราณ เขาก็เลยกำหนดวันสำคัญ ให้แตกต่างกันวันสำคัญทางศาสนาเขามองว่ามันควรจะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปว่าทำไมเขาถึงเลือกวันพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันสำคัญทางศาสนา วันนี้เรามาดูอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับวันฟูลมูนฟูลมูนเนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งเรียกว่าจันทรุปราคา ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ย ก็คือ เป็น ปรากฏการณ์วันพระจันทร์เต็มดวงที่ปีหนึ่งจะมีอยู่แค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่พระจันทร์ โลกแล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในแนวเดียวกัน อย่างเช่นผมจะให้ดูอันนี้ ปกติแล้วเนี่ย เวลาพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง โลกจะอยู่ระหว่างพระจันทร์กับดวงอาทิตย์ แสงจากดวงอาทิตย์ก็จะสะท้อนมาที่พระจันทร์แล้วก็ส่งมายังโลกก็จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงเต็มๆเพราะว่าไอ้สามดาวดวงนี้มันโคจรอยู่ในส่วนใหญ่แล้วจะโคจรอยู่ในระนาบที่ไม่เท่ากันจะเยื้องๆกันอย่างเงี้ยทำให้ไม่มีอะไรมาบังแสงจาก ดวงอาทิตย์ที่ส่งไปถึงพระจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ แต่วันจันทรุปราคาเนี่ย ดวงจันทร์โลกดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันทำให้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่งไปไม่ถึงดวงจันทร์แล้วจะเลยถึงเห็นพระจันทร์มันถูกกลืนไปพระจันทร์ดับหายไปเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในระนาบเดียวกัน เรียกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคา ซึ่งปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียว อันนี้ถ้ามันบัง ถ้ามันบังกันมิดเต็มๆเนี่ยบางทีเราจะเห็นพระจันทร์กลายเป็นสีน้ำตาล เพราะว่า มันมีเงาสะท้อนจากแสงจากดวงอาทิตย์ แสงสีฟ้ามันหายไปมันก็เหลือแต่แสงที่เป็นสีแดงพระจันทร์ก็จะเป็นสีแดงสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นจันทรุปเขาเรียกจันทรุปราคาเต็มดวง คราวนี้ก็มาดู ว่าทำไม วันพระจันทร์เต็มดวงกับวันเดือนดับเนี่ยถึงต่างกันมีผลกับโลกมีผลกับพิธีกรรมทางศาสนามีผลกับดาราศาสตร์โหราศาสตร์ยังไง เขาว่าวันนิวมูน วันนิวมูน หรือมาวันอมาวสีวันนิวมูนเนี่ยก็คือวันเดือนดับ วันเดือนดับ เป็นวันที่แสงของพระจันทร์เนี่ยไม่มีเลยเขามองตรงนี้เป็นหยางคือมองตรงนี้เป็นด้านดี มันจะเป็นวันที่เป็นฤกษ์มหามงคลเป็นวันที่เราจะรับพลังจากดวงดาวต่างๆได้เต็มที่ เพราะว่าไม่มีแสงจันทร์อะไรมาขวางกั้นเลยคือเหมือนก็โลกธาตุเปิดเต็มที่มหาภพภูมิเปิด พลังงานมหาศาลจากดวงดาวต่างๆเนี่ยไหลวนจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่าง คือนอกจาก แสงของพระจันทร์พลังงานของพระจันทร์ที่ส่งมายังโลกแล้วเนี่ยก็ยังมีดาวพุธดาวอังคารดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวพลูโตมีราหูมีทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุธาตุที่อยู่ในจักรวาล พวกนี้ เมื่อไม่มีแสงของพระจันทร์มาแล้วมันก็จะส่องมายังโลกได้เต็มที่พลังงานพวกนี้รับได้เต็มที่ วันนิวมูนเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันศักดิ์สิทธิ์เป็นวันพิเศษ ก็คนเราจะรับพลังงานจากสิ่งต่างๆได้เต็มที่ก็ที่เขาบอกกันว่าเป็นวันขอพรจากพระจันทร์จริงๆไม่ใช่เพราะว่าวันนี้ไม่มีพระจันทร์ไม่มีพระจันทร์ให้ขอพรแต่เป็นการขอพรจากดวงดาวจาก ธาตุต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในสากลจักรวาลที่จะส่องมาถึงมนุษย์ได้เต็มที่เพราะว่าไม่มีพลังงานของพระจันทร์มาขวางกั้น เขาบอกว่าวัน New Moon ถ้าเราคิดดีทำดีปฏิบัติดี มันจะรับพลังงานได้เต็มที่วันที่เหลือของเดือนจะดี New Moon จะมีเดือนละครั้งก็คือ แรม 15 ค่ำอย่างนี้วัน New Moon เนี่ยก็จะเหมาะกับการทำพิธีกรรม บางอย่าง และคนที่เกิดในฤกษ์ New Moon เนี่ยคนที่เกิด ในวันเดือนดับก็จะได้รับพลังงานจากดวงดาวเต็มที่ ในตรงกันข้ามวันพระจันทร์เต็มเดือนเขาเรียกว่า full moon หรือวันปูรณมีเนี่ย มันเป็นเขาบอกว่าเป็นหยิน เป็นหยินเนื่องที่เป็นหยินเพราะว่าอาทิตย์เป็นหยางอาทิตย์เป็นหยางพระจันทร์เป็นหยินเป็นสิ่งตรงกันข้ามกันจริงๆวัน15ค่ำวันเพ็ญ15ค่ำเนี่ยจะเป็นวันอาถรรพ์ ดวงจันทร์เนี่ยจะไม่มีแสง ไม่มีแสง ดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองจะทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วก็จะมีพลังงานแรงดึงดูดทิศมุม ธาตุน้ำต่างๆที่จะส่งมาจากโลกก็คือดวงจันทร์จะกระทำต่อโลกได้เต็มที่เขาบอกว่าตอนนี้มหามิติมันจะดูดกลืน เป็นทวารบานพลังงานจันทร์พลังงานชั่วร้าย จะกระทำต่อโลกเต็มที่คือเหมาะกระทำวิธีอาถรรพ์ จะเห็นว่ามีความต่างกัน อันนี้เราก็ย้อนกลับมาใน สไลด์ของเราแผ่นแรก อันนี้ก็จะเห็นว่าทำไมวันสำคัญทางศาสนาต่างๆวันสารทจีนหรือพิธีกรรมอาถรรพ์ต่างๆถึง หรือมนุษย์หมาป่าถึงกำหนด ให้ กระทำการต่างๆได้สำเร็จ ในคืนจันทร์เพ็ญ ก็จะเป็นรังเรื่องต่างๆที่ได้อธิบายไว้แล้วว่าเป็นวันที่แรงของพระจันทร์มีฤทธิ์เต็มที่มีพลังอาถรรพ์เต็มที่กบบังสิ่งต่างๆ ก็ถ้าจะมองว่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะผุดมาในวันนี้ได้เต็มที่ คราวนี้วันสำคัญทางศาสนาต่างๆเขากำหนดให้เป็นวันนี้หรือวันสารทจีนกำหนดให้เป็นวันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวันที่เขาคิดว่า มันจะมีสิ่งชั่วร้ายต่างๆเข้ามาเยอะเนื่องจากแสงของพระจันทร์เป็นตัวกำหนด อย่างเช่นวันสารทจีนเขาถือกันว่ามหาภพภูมิสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะเปิดพลังหยินทำงานเต็มที่ปีศาจร้ายต่างๆออกมาเต็มที่เขาถึงคนจีนถึงแก้เคล็ดโดยกำหนดให้มีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะลดทอนความไม่ดีตรงนี้ออกไป ดังนั้นวันสารทจีน เขาจึงกำหนดให้ตรงกับวันขึ้น15ค่ำก็ด้วยเหตุนี้แหละครับแล้ววันสารทจีนจะมีเรื่องพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือกำหนดให้ตรงกับ15ค่ำเดือน7กำหนดให้ตรงกับ15ค่ำเดือน7ทำไมต้องเดือน7เดือน7เนี่ยเป็นเดือนที่พระจันทร์ ย่างเข้าสู่ราศีมีนราศีมีนนี่เป็นราศีสุดท้าย ของจักรราศีเป็นราศีที่12ใน12จักรราศีก็ว่าเป็นราศีที่อยู่ท้ายเป็นราศีแห่งความดำมืด ความวิปริตเป็นราศีท้ายสุด ก็ ยิ่งคืนจันทร์เพ็ญตรงกับราศีมีนด้วย เพ็ญ15ค่ำเดือน7พระจันทร์ย่างสู่ราศีมีน ก็จะยิ่ง เกิดสิ่งชั่วร้ายขึ้น ภูตผีปีศาจก็จะออกมาเราอาละวาดได้เต็มที่ ก็ยิ่งต้องกำหนดให้วันสารทจีนตรงกับวันนี้ เพื่อจะไหว้ เพื่อจะเซ่นไหว้ เพื่อจะเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เซ่นไหว้สัมภเวสี ในขณะเดียวกันวันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา ก็ กำหนดให้ตรงกับวันเพ็ญเดือน15ค่ำด้วย เพราะเขาถือว่าจะต้องเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาสิ่งดี เอาพระพุทธศาสนามาหักล้างสิ่งชั่วร้าย หักล้างอิทธิฤทธิ์ของสิ่งต่างๆ วันพระไทยก็เช่นกัน ก็จะกำหนดให้อยู่ในฤกษ์ที่ดี ก็จะกำหนดให้อยู่ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำหรือ8ค่ำหรือไม่ก็ไปอยู่ในแรม15ค่ำซึ่งเป็นนิวมูนก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดี ก็วันพระไทยก็กำหนดได้ เพราะว่าดวงจันทร์ดีหรือไม่ดีเต็มที่ในช่วงเวลานี้ เช่นเดียวกันพิธีอาถรรพ์พิธีบูชายัญ ก็กำหนดให้ ทำในวันเพ็ญเพราะว่าฤทธิ์ของเวทมนต์คาถาฤทธิ์ของคาถาอาคม เมื่อ ถูกเข้ากับพระจันทร์ถูกเข้ากับฤทธิ์ของพระจันทร์ที่เป็นธาตุเย็นเป็นธาตุเขาเรียกว่าเป็นธาตุสตรีเป็นธาตุที่ดำมืด เป็นธาตุที่เหมาะกับมนต์ดำพิธีกรรมพวกนี้ก็จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับมนุษย์หมาป่าก็เช่นกัน เมื่อมนุษย์หมาป่ากลายร่างในคืนจันทร์เพ็ญเนี่ยเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่ฤทธิ์อาถรรพ์ในตัวตนเนี่ย ทำงานได้เต็มที่ ครับผม อันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าทำไมวันสารทจีนถึงต้อง อยู่ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำวันต่างๆ พิธีกรรมทางศาสนาต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำ ก็เป็นเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ของพระจันทร์ที่กระทำต่อโลกฤทธิ์ ของดวงจันทร์ที่กระทำต่อโลก อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ